อุทิศให้ใครบัดอุทิศให้เปรต เปรตที่อยู่ในใจตัวเอง นี่ความตนีนั่นแหละคือภูมิของเปรตบัด ความตนี ไม่อยากสละออกท่านถึงสอนให้เราทำบุญ เป็นเบื้องต้นนะ ทานออก อย่างองค์หลวงตาสินทรัพย์ท่านก็ทำให้พวกเราดู ทุกวันทุกวันอยู่ นี่ เวลาท่านออกไปบิณฑบาต ส่วนมาก แม่ชีไม่ค่อยได้ออกไปเนาะ แต่ก็จะเห็นอยู่กับข้าว วันไหนที่หลวงตาไปบิณฑบาตเนี่ยกับข้าวจะเต็มรถทุกวัน เต็มรถกระบะเลย เงินที่ญาติโยมโปรยผลทานลงมาเห็นไหม ถ้าโปรยผลทานลงมา ในพื้นนาที่เหมาะสม เมล็ดพืชที่เราโปรย ที่เราหว่านลงมามันก็งอกงาม งอกงามยังไงมันกระจายออกไป ไปทั่ว ร้านค้าร้านขายอยู่ในตลาดช่องเม็ก หลวงตาท่านก็อุดหนุนบัดนะ ศรัทธาก็ไม่กระจุกบัดนี่ คำว่าอานิสงส์ อานิสงส์แปลว่าประโยชน์ นี่ จงเชื่อมั่นบัดนี่ สิ่งที่ท่านทำให้เราดูทุกวัน ยังไม่ไม่ใหญ่อะไรนะ ไม่ใหญ่อีบ่ ฮะ ไม่ใหญ่อีบ่ อืม ไม่อีบ่ถวายเงินหลวงตาสิบล้านไหม แม่นบ่ ใส่บ่ฮอดอาทิตย์เบิด <laughs> ใส่เป็นขนาดเนาะแม่นบ่ นี่ ถ้าคนตนีในบาทนี่ ถ้าคนจะนีจะกล้าใช้บ่ มันก็กระจุกบาทนั่น ภูมิของเปรตก็เกิดขึ้น นี่แม้แต่จะบวชก็ตาม มันไม่ได้เกี่ยวได้บัตรนักบวชหรือโยมโยมบางคนถวาย ทำบุญ มีน้ำจิตน้ำใจก็นักบวชก็มีเหมือนกันนะ หลวงตาท่านก็ใช้แป๊บเดียวหมด เงินสิบล้าน ถ้าไม่ได้เอามาเก็บสะสมเด้ ค่าอาหารวันหนึ่งเท่าไหร่สามหมื่น ต่อวัน สามหมื่นห้าแล้วต่อวัน โน่น เลี้ยงลูกกี่คนล่ะบัด ทั้งลูกชีลูกพระเนี่ยสามร้อยกว่าสี่ร้อยคน ทั้งญาติทั้งโยมที่เข้ามาบัด ไม่ใช่ค่าอาหารอย่างเดียวบัด นี่ ค่าน้ำค่าไฟอีกบัด องค์กรไหนมั่งล่ะบัดมาเอา จะไปแข่งกีฬาภาคใต้ได้งบมาสามพันอย่างเงี้ย ทั้งๆที่หลวงตาท่านก็ไม่รู้เรื่องด้วย พอไหมล่ะสามพันงบหลวง นักกีฬาไม่รู้กี่คนบาท ทีมวอลเลย์บอลอย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่ด้วยบาท ให้งบมาสามพัน เดินทางออกไปนู่นสงขลานู่นภูเก็ตนู่น ค่าน้ำมันก็ไม่พอ ค่าที่พักก็ไม่มีบาท นี่ ไปขอใครได้ละบาท ขายเข่าอยู่เล่าก็บ่พ่อ พ่อแม่ก็ได้ ไปจังไดบัด ก็ต้องมาขอหลวงตาบัด หลวงตาท่านก็ต้องให้บัด นี่ เงินมันก็ออกไปอย่างนั้นนะ ที่ท่านได้มาเนี่ย ครูบาก็เห็นนะ นี่คนที่ กำลังตำหนิหรือกำลัง มีอคติก็พยายาม ให้มองกลับเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในใจตัวเองนู่น นี่ถ้าอยากรู้ก็ลองเข้ามาสัมผัสดู ไม่ว่าพระว่าโยม เข้ามาสัมผัสดูเลย นี่ อย่ามัวตำหนิคนอื่น ต้องตำหนิตัวเอง เพราะอะไรล่ะมาถึงตำหนิคนอื่น เพราะความเชื่อเพราะความคิดเพราะความมีอคติ ยุคนี้มันยุคอะไรยุค ห้าจี แล้ว หกจี แล้ว มีเครื่องมือทันสมัยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ วัดปริมาณน้ำฝนก็ได้ ตรวจแผ่นดินไหวก็ได้สึนามิก็ได้มีหมด ตรวจเรื่องของ พายุอะไรก็มีหมด แต่ทำไมจิตใจคนละบันนี่ นี่ยุคคนกินคนบัน คนกินคนเป็นยังไง แม่ก็กินลูกลูกก็กินแม่ พ่อก็กินลูกลูกก็กินพ่อ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็กินข้าราชการชั้นผู้น้อย นี่ พระ พรรษามากก็กินพระพรรษาน้อย นี่เขาว่ายุคคนกินคน นะ เห็นญาติโยมศรัทธาพระพรรษาน้อยก็ไม่ได้ เป็นยังไง บวชนานๆ พรรษาเยอะ บวชนานก็ได้พรรษาเยอะถ้าไม่ฝึกไม่หัด ความอิจฉาริษยามันออกจากหัวจิตหัวใจไหม ออกไหมถ้าเราไม่ฝึกไม่หัดตัวเองนี่ นี่ แม้แต่เป็นพระบวชเข้ามาแล้วก็ยัง มีความอิจฉาริษยาเพ่งโทษ คอยจะ เตะตัดขาคนนู้นคนนี้อยู่ เป็นยังไงล่ะบันไม่อายโยมบอก นี่ แทนที่บวชเข้ามาแล้วจะสามัคคีกัน พระมหานิกายพระธรรมยุตมันไม่มีหรอกถ้าจะเอาจริงๆแล้วนี่ พระมหานิกายทำวินัยกี่ข้อสองร้อยยี่สิบเจ็ด พระธรรมยุตทำวินัยกี่ข้อสองร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน อ่ามันแตกต่างกันตรงไหนบั่น นี่ แตกต่างกันตรงไหนสองร้อยยี่สิบเจ็ด ปาราชิกสี่ก็เหมือนกัน สังฆาทิเศษสิบสามก็เหมือนกันบั่น กินข้าวทีละคำไหม ธรรมยุตกินข้าวทีละคำไหมมหานิกายกินข้าวทีละคำไหมบั่นต่างกันไหมล่ะต่างกันเพราะอะไรเพราะความเชื่อบั่น นี่ ชีเขาก็ปฏิบัติได้ ไม่เห็นว่าจะต้องมีนิกายเลย นี่ เห็นไหมล่ะบั่นแตกแยกกันบั่นหลวงตาพยายามรวมเข้ามา นี่รวมเอามหานิกายธรรมยุตมาอยู่ด้วยกัน เพื่อสร้างความสามัคคีขึ้นในหมู่สงฆ์ นี่ ธรรมยุตก็มีสองสายเหมือนกันบั่น สายบ้านกับสาย อรัญวาสี คามวาสีอรัญวาสีสายบ้านสายป่า บางที่ธรรมยุตก็ฉันข้าวสองเวลาเหมือนกันบั่น นี่เพราะความเชื่อนะ มหานิกายก็มีสายป่าเหมือนกันบั่นอย่างสาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างองค์หลวงปู่ชาอย่างเงี้ย นี่ก็ฉันข้าวเวลาเดียว สายบ้าน ก็ฉันข้าวสองเวลาฉันเพลด้วยอย่างเงี้ยนะ แล้วมันจะแตกต่างกันตรงไหนล่ะบัดขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนู่น นี่ เห็นไหมล่ะหลวงตาท่านพาเราออกมาจากคอกนี่บัน บางคนก็ บอกว่าหลวงตาเนี่ย เป็นกรรมฐานนอกคอก หลวงตาตอบว่ายังไง มีแตะงัวกับควายท่านเด้มันอยู่ในคอกไว้สั่นหลวงตาว่า เห็นบ่ นี่พวกเราโดนความเชื่อพวกนี้ขังไว้มาตั้งนาน บางทีนะ พูดถึงเรื่องที่ตัวเองประสบมานะ ไม่ได้ตำหนินะ <coughs> ที่ครูบา ประสบมากับตัวเอง ไปบางสถานที่นี่ เขารู้ว่าครูบาเป็นมหานิกายนะ ไปร่วมสังฆกรรมเขาไม่ให้ร่วมนะ เราไม่ได้ตำหนิธรรมยุตนะ ที่พูดอยู่เนี่ย ด้วยความเชื่อป่ะ เชื่อว่ามหานิกายหย่อนตัวเองเข่งเห็นไหมมันมีอัตตาขึ้นมาแล้วบัดนี้ ถ้าว่าตัวเองเข่งมีอัตตาเลย มหานิกายก็เอาธรรมยุตเข่งก็ไม่อยากร่วมเหมือนกันก็มีนะ หาว่าคนอื่นเข่งตัวเองก็เป็นอัตตาเพิ่มขึ้นมาอีกอันนี้ที่ครูบาพูดไม่ได้สร้างความแตกแยกนะ พูดเพื่อให้เข้ามาหลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันระหว่างธรรมยุตมหานิกาย นี่ แต่สำหรับ เนื้อแท้ของธรรมจริงๆแล้วนี่ไม่มีนิกาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆท่านจะไม่มีนิกาย มีก็มีตามสมมุติเฉยๆนี่ แล้วเวลาร่วมลงอุโบสถผมไปเนี่ย บอกกับหมู่คณะ ครูบาไปเนี่ยบางสถานที่ไม่ให้ครูบานั่งร่วมสังฆกรรม นี่ บางสถานที่นะไม่ได้ตำหนินะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ปูเสือก็ไม่ให้จรดกัน เพราะ ท่านรู้ว่าครูบาเป็นมหานิกาย ให้นั่งห่างๆออกไป นี่ ด้วยความเชื่อ เชื่อว่าสังฆกรรมมัน มันจะเป็นวิบัติบะ ใจคนต่างหากที่มันวิบัติ สังฆกรรมมันดีอยู่แล้ว อุโบสถสังฆกรรมนี้ดีอยู่แล้ว ใจคนต่างหากที่มันวิบัติที่มันแบ่งแยก นี่ อย่างนกเนี่ย มันบินหนีหนาวมาจากไซบีเรียมันได้ทำวีซ่าไหม จริงไหม มันมีประเทศไหมล่ะนกบ้านนี่ นี่ อย่างหมาเนี่ยมันวิ่งข้ามไปฝั่งลาวมันต้องไป ผ่านตมไหม ต้องไปทำวีซ่าหรือเปล่าขออนุญาตเข้าเมืองไหม นี่ถ้าจะพูดถึงเรื่องธรรมชาตินะ <coughs> นี่ ถ้าจะเอาความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้แต่เราก็ต้องอยู่ตามสมมุติบ้าน ด้วย กฎหมายบ้านเมือง สมมุติขึ้นมาอย่างนี้เราก็ต้องเคารพแต่ที่จริงแล้ว เรา เราพากันหลงสมมุติเฉยๆมันเลยเกิดการแบ่งแยกว่า นี่มหานิกายนี่ธรรมยุต นี่ พระพรรษาน้อยนี่พระพรรษาเยอะ ถ้าพระพรรษาน้อย มีคนศรัทธาเยอะเห็นไหมมองมาที่พรรษาเลยได้บันนี่ ไม่มองที่ความสามารถและการปฏิบัติ ทำไมคนจะมาศรัทธาเยอะล่ะบัน เราต้องมองตรงนั้นสิเพราะเหตุใดคนถึงศรัทธาเยอะ ท่านเอาวิธีการไหนมาสอน ทำไมไม่ดูตรงนั้นทำไมไม่มองย้อนกลับไปบัด ทำไมคนถึงไม่ศรัทธาตัวเอง สอนวิธีไหน สอนให้เขาทานแต่ตัวเองหวงนั่น สอนเขาอยู่ แต่หลวงตาท่านไม่ได้สอนอย่างเดียวเด้ ท่านไม่ได้เอาคำพูดมาสอนอย่างเดียวท่านกระทำให้เราดูทุกวันทุกวันเนี่ย นี่ เห็นไหมล่ะเพราะหลงสมมุติคิดว่าตัวเองพรรษาเยอะอย่างเงี้ย ตำแหน่งสูง ก็จะข่มเหงพระผู้น้อยบ้าน นี่ จงเชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ครูบากล้าพูดเต็มปากเลย ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย ครูบานี่เชื่อมั่นในองค์หลวงตา ใครจะว่ายังไงก็ช่าง เราไม่สน แต่เราไม่ได้ไปต่อต้านนะ แต่เราไม่ได้ไปเถียงนะ แค่เราพูดตามความเป็นจริงที่เราเห็นในปัจจุบัน อย่างครูบาปูเนี่ย แม่ชีเจิ้นเนี่ย กี่ปีแล้ว อยู่กับหลวงตามาเนี่ย แม่ชีเจิ้นก็รุ่นแรกๆตั้งแต่หลวงตาอยู่ห้วยหลวงอย่างเงี้ย พระอาจารย์ดนอย่างเงี้ย หลวงตา ด่ายังไงท่านก็ไม่หนีตีนถีบยังไงก็ไม่หนี นี่ โดนฝ่ามือไม่รู้กี่ครั้ง ทั้งด่าทั้งตบ ท่านก็ แห้งหม่นเข่า แม่ชีเจิ้นด้วยกัน หลวงตาฝึกแม่ชีเจิ้นเนี่ยฝึกแบบ จะเอาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เลยเคยคุยกันอยู่กับแม่ชีเจิ้น ถ้าหลวงตาจะเอา ถึงจะป่วยแค่ไหนก็ต้องไปแม่ชีเจิ้นเห็นไหม คนที่ใจตั้งมั่นเชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่อย่านอมอย่างเงี้ย รุ่นเก่าๆจะทำอะไร บอกหลวงตาได้เลย นี่ท่านไม่ได้เชื่อคำพูดหลวงตานะไม่อย่านอม แม้แต่ครูบาก็ไม่ได้เชื่อคำพูดหลวงตานะ ครูบาเชื่อในการกระทำขององค์หลวงตาบัด เราไม่เราไม่ได้เอาที่คำพูดอย่างเดียวนะ นี่กว่าใจดวงนี้มันจะลงให้คนได้มันยากไหมล่ะมองเข้าไปข้างในบัดพวกเรานั่งอยู่นี่ กว่าใจดวงนี้มันจะลงให้คนได้เนี่ย มันเชื่อคนง่ายไหมล่ะเรื่องของจิตเนี่ย มันจะเชื่อใครง่ายๆมันเชื่อแต่ความคิดเจ้าของ นี่ อย่างครูบาปูเนี่ยไม่ใช่ เล่นๆนะอ่าชีวิตฆราวาสอยู่ข้างนอกเนี่ย ไม่ใช่น้อมอย่างเงี้ยเพราะอย่างหัวงอก บ้านนายเยียไม่ชีเจิ้นก็ทำงานอยู่ที่ว่าการไม่ใช่บอกเมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่นะ อาชีพการงาน เรื่องเงินเรื่องอะไรแต่ทำไมออกมาละบาน โง่สมบอก ไม่ชีเจิ้นนี้โง่บ่ ครูบาปูนี้โง่บ่ ไม่อย่านอมนี้โง่บ่ ต้องมาถวายเงินหลวงตาทีละเป็นล้านนู่น ครูบาปูก็ทิ้งธุรกิจของตัวเองออกมาเนี่ยแพนกล้องมาหน่อย ให้เห็นครูบาปูหน่อย โฆษณาครูบาปูซะหน่อย คนอยากรู้จักอยู่ ไม่ได้โฆษณาเราพูดเรื่องจริงเนาะ นี่ ยังแม่ใหญ่พูนเนี่ยมาไหมแม่ใหญ่พูน บ้านนาเยีย นี่ ชีเจิ้นนะเป็นคนพาเข้ามา พวกครูบาปูพวกแม่เหยนอมแม่เหยพูนแม่เหยแต่เนี่ย บ้านนาเยียพวกอีใหม่เนี่ยครูบายังมาทีหลังนะ ครูบาเพิ่งมาอยู่นี่ได้แค่สองปีเองนะสองปีกว่าๆนี่มาทีแรกก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเหมือนกันแหละก็มาด้วยความเชื่อเหมือนกัน เชื่อก็ไม่ได้เชื่อสนิทใจหรอกเมื่อก่อนเนี่ย นี่ ครูบาปูเนี่ยอยู่ข้างนอก ทิ้งเงินกี่ล้านเข้ามาบวชเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งมาฝึกนะ เห็นว่าพรรษาน้อยเนี่ย พรรษาเดียวพรรษากว่าๆเนาะ <laughs> พรรษากลัว <laughs> นับเดือนใช่พร้อมนับกลัวไม่ใช่พร้อมนี่ ฝึกมาตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะครูบาปูเนี่ย มีธุรกิจหล่อเสาปูนนี่ เดือนหนึ่ง รายได้ก็เป็นแสนอยู่มั้งเนาะต่อเดือนเนาะ เออหลักแสนขึ้นต่อเดือน ร้านปอรุ่งเรืองขายวัสดุก่อสร้างอยู่อำเภอนาเยียด้วยบ้านมาทั้งผัวทั้งเมียบันแสดงว่า บ้านนาเยียนี่โง่ครึ่งหมู่บ้านแล้วมั้งเนาะ จริงไหม แสดงว่ามิชีเจิ้นนี้พาบ้านนาเยียโง่แล้วมั้งมาอยู่กับหลวงตาสินทรัพย์เนี่ย โง่หมดแล้วมั้งนั่งอยู่นี่นี่ คนเรามันจะเชื่อกันง่ายๆขนาดนั้นบ่เอาเงินจ้างมาไหม ได้จ้างไหม เออ นี่ ฟังไว้ดีๆ <laughs> ถ้าอยากงูเข้ามาพิสูจน์ อย่าไปเฮาอยู่ทั้งนอก นี่ มีแต่หมาเท่านั้นมันเฮา นี่ เขาไม่อยากเป็นหมาอะไรอย่าเฮา ให้แต่ครูบานี่เฮาอยู่นี่นี่ สิยอมเป็นหมาเองดอก เออ เห็นไหม แม่ยายพูนเนี่ย ผมเป็นพระธาตุตั้งแต่ยังไม่ได้มาบวชนู่น เออ ไม่ใช่แต่อย่างเงี้ย ไม่ใช่แต่ก็น้องไม่ใช่พูนผมก็เป็นพระธาตุแล้วบันนี่ นี่ไม่ใช่ของเล่นๆสบอกมาดู ฝึกดูลมอานาปานสตินี่ พยานเยอะแยะบันนี่ จะเอาอะไรไปพิสูจน์ไม่ต้องพิสูจน์หัวมันหรอก ทำบาปไม่ได้ก็พอ นี่คนนี้มันทำบาปอยู่ก็เชิญมันทำบาปต่อไป นี่ ทิ้งมาทั้งผัวทั้งเมียบันไม่อย่านอมก็ตามลูกชายลูกสะใภ้มาอีกบัน นี่ ชีเจิ้นก็ใครมาไม่ใหญ่จงก็มาบันเอาแม่จูงแม่มาบวชอีกบัน นี่ เห็นไหม อย่างแม่อย่าเป้าอย่างเงี้ย เป็นถึงคุณนายหมดบ้านนี่แสดงว่าไม่อย่าเป้าก็โง่ที่สัน ทิ้งธุรกิจ ลงปั้นพระนนมาครูบาชัยอย่างเงี้ย ครูบาชัยเดือนหนึ่งก็ได้ตั้งหลายล้านเนาะไม่อย่าเป้าเนาะ อยู่ข้างนอกนะ เห็นไหมการศึกษาก็สูงอีกบ้านนี่ พ่อใหญ่ อ่าพ่อใหญ่ไข่อย่างเงี้ย หลวงตาไข่อย่างเงี้ย เป็นถึงอดีตรองผู้การจังหวัดอุดรธานีนู่น แสดงว่า หลวงตาไข่ก็โง่ที่สันเป็นถึงรองผู้การนู่น จริงไหมล่ะ นี่ มาภาวนาเพื่อให้เห็นความโง่ของตัวเองบ่ะ ทำลายความโง่ลง คนที่ไม่ภาวนามันไม่เห็นความโง่ของตัวเองหรอกมันคิดว่าตัวเองฉลาดเนี่ย